ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ เด็กชายวัย สิบ ขวบในรัฐแคลิฟอร์เนียตั้งเป้าไว้อย่างหนึ่ง สมัยนั้นจิมบราวน์เป็นผู้เล่นตำแหน่งวิงแบ็กที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาในเกมกีฬาของอเมริกันฟุตบอลนะครับ ในการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลอาชีพเด็กชายผอมสูงคนนี้อยากได้ลายเซ็นของเขา หนุ่มน้อยต้องเอาชนะอุปสรรคบางอย่างเพื่อทำให้เป้าหมายของตัวเองสำเร็จ เขาเติบโตมาในชุมชนที่แออัดไม่เคยได้กินอิ่มเลยสักมื้อ การขาดสารอาหารส่งผลกระทบรุนแรง แถมโรคกระดูกอ่อนยังทำให้เขาต้องใส่เฝือกเหล็กนะครับพยุงขาที่โก่งงอ มีแต่หนังหุ้มกระดูกไว้ เขาไม่มีเงินซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขัน ดังนั้นจึงอดทนรออยู่ใกล้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า จนกระทั่งจบเกม จิมบราวน์เดินออกจากสนาม เขาเข้าไปขอลายเซ็นอย่างสุภาพ ขณะที่บราวน์กำลังเซ็นให้อยู่ เด็กชายชี้แจงว่าคุณบราวน์ครับ ผมติดรูปคุณไว้บนผนังห้อง ผมรู้ว่าคุณทำลายทุกสถิติ คุณเป็นฮีโร่ของผม บราวน์ยิ้ม และเริ่มผละออกไป แต่เด็กชายไม่ยอมจบ เขาประกาศขึ้นว่า คุณบราวน์สักวันหนึ่งผมจะทำลายทุกสถิติที่คุณสร้างไว้ บราวน์รู้สึกประทับใจ เลยถามว่าเธอชื่ออะไรล่ะเจ้าหนู เด็กชายตอบไปว่าโอเรนทอลี่เจม เพื่อนๆเรียกผมว่าโอเจซิมสัน และหลังจากนั้นคนที่ชื่อโอเจซิมสันเดินหน้าทำลายทุกสถิติที่จิมบราวน์เคยสร้างไว้ ขาดไปเพียงแค่ สาม สถิติเท่านั้น ก่อนที่อาการบาดเจ็บจะมาบั่นทอนอาชีพนักกีฬาของเขา เรื่องนี้บอกกับผมว่าการที่เรามีไอดอลนะครับ แล้วก็การที่เราตั้งเป้าหมายที่ทรงพลังเนี่ย มันจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยที่ดูเหมือนไม่สมบูรณ์หรือมีข้อจำกัดต่างๆนะครับ สามารถไปถึงจุดนั้นได้นะ เพราะฉะนั้นลองถามตัวเองว่าเราเคยมีเป้าหมายเราเคยมีความฝันอะไรไหม แล้วจริงๆแล้วอ่ะถ้าเด็กคนนี้เขาทำได้ พวกเราก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นจงทำความฝันของเราให้เป็นจริงนะครับ ไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถของเรา สิ่งเดียวที่จะกีดขวางความสามารถของเราก็คือความคิดของเราว่าเราทำไม่ได้นะครับ ขอให้ทุกคนสำเร็จเป้าหมายและความฝันที่วางไว้นะครับ รักและห่วงใย Coach Adinan